ไงครับทุกคน ผมชื่อว่าโทบี้ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมงานบางอย่างมีแต่ผู้ชายที่ทำ และบ้างก็มีแต่ผู้หญิง ยกตัวอย่างคุณคงไม่เจอแม่บ้านชาย หรือนักดับเพลิงหญิง แต่ผู้ชายก็เป็นแบบพี่เลี้ยงเด็กที่ดีหรือเป็นช่างหญิงงี้ วันหนึ่งคำถามนี้ก็สำคัญต่อผมขึ้นมา กดติดตามช่องนี้ เดี๋ยวผมจะเล่าว่าผมไปทำเรื่องอะไรที่ไม่ใช่เรื่องของผู้ชายได้ยังไง ผมเป็นเด็กเกเรมาตลอด เป็นนักเรียนชั้นเลวเลย ผมชอบทำเรื่องโง่ๆ แถมเพื่อนๆก็เป็นแบบผมด้วย ผมชอบชีวิตที่เป็นอยู่ดี แต่พ่อแม่ไม่ชอบ พ่อผมทำงานตั้งแต่เช้าจนเย็น แต่ครอบครัวเราก็แทบชักหน้าไม่ถึงหลัง ผมย้ายโรงเรียนไปเรื่อยๆ ที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง เพราะผมโดนไล่ออกเพราะพฤติกรรมที่ไม่ดีและเกรดแย่ พ่อแม่เริ่มเหนื่อยที่จะด่าและพยายามให้ผมมีความรับผิดชอบ ผมไม่คิดถึงอนาคตเลยสักนิด และเอาแต่ทำตัวเกเรอยู่อย่างนั้น วันหนึ่งหลังผมโดนไล่ออกจากโรงเรียนอีกแห่ง พ่อจับผมคุยจริงจังที่บ้าน แกไม่เอาอะไรเลย แถมไม่สนใจอะไรด้วย แล้วแบบนี้โตไปจะเป็นอะไร ท่านตะโกน ผมจะตอบอะไรล่ะ ท่านพูดถูก แต่พ่อไม่ยอมให้ผมหล่อแหละแล้ว ท่านบอกว่าถ้าผมไม่ทำตัวดีๆ ท่านจะส่งผมไปเรียนโรงเรียนเตรียมทหาร ให้พวกเขาดัดสันดาน ไม่นะ ผมนึกไม่ถึงเลย ผมรู้ว่าโรงเรียนเตรียมทหารคืออะไร และไม่อยากไปที่นั่น ผมเลยบอกพ่อว่าโรงเรียนไม่ใช่ทางของผม ความฝันคือเป็นวอล์กเกอร์ และได้เงินเยอะๆ แต่ทว่าผมต้องการเวลาหลายเดือนเพื่อศึกษาคอร์สพิเศษ ถึงจะเป็นได้ พ่อคิดและบอกว่านั่นคือโอกาสสุดท้าย วันถัดมาท่านให้เงินผมไปโรงเรียน และบอกว่าเอามาจากเงินกู้เรียนของผม ลูกต้องไปเรียนทำวิดีโอและเรียนให้จบ ถ้าโดนไล่ออกอีก ลูกโดนส่งไปโรงเรียนเตรียมทหารทันที ท่านพูดหนักแน่น ก็ผมว่าโอเคแหละ เพราะยังไงผมจะเรียนทำวิดีโอ และพูดถึงเรื่องรถเจ๋งๆ และชีวิตสุดหรูหรา นั่นคือสิ่งที่ผมคิดเอาไว้ ผมก็เลยรับเงินมาจากพ่อและเริ่มมองหาโรงเรียนวอล์กเกอร์ทางอินเทอร์เน็ต แล้วผมต้องแปลกใจ เพราะมีเต็มไปหมดเลย แม้ในเมืองเล็กๆก็มี รูปสีสวยดึงดูดผม และบอกว่าหลังเรียนจบคอร์สแล้วจะเป็นยังไง ผมเลือกโรงเรียนแห่งหนึ่งและส่งใบสมัครไป ผมชอบที่บนเว็บมีรูปสาวสวยน่ารักเต็มไปหมด คงเป็นครูสอน ผมคิดงั้นแล้วในวันเดียวกัน ผมก็จ่ายค่าเรียนทั้งคอร์ส ก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นวอล์กเกอร์สุดเจ๋งแล้ว ในตอนเย็นผมไปบอกเพื่อนๆว่าไปเรียนในโรงเรียนวอล์กเกอร์ และไม่นานจะเจ๋งและโด่งดัง ผมจะถ่ายวิดีโอเจ๋งๆ รถปาร์ตี้ เงินสาวๆ และเพลงมากมาย นั่นคือสิ่งที่ผมคิด เพื่อนผมชอบแผนผมและบอกว่าเจ๋งมาก และไม่กี่วันถัดมาผมก็นั่งอยู่บนโต๊ะเรียนโรงเรียนวอลเกอร์แล้ว สิ่งแรกที่ผมเห็นคือ เป็นผู้ชายคนเดียวในห้อง ผมโดนสาวนั่งล้อม ผมรู้สึกแปลกใจหน่อยๆ แต่ก็ดีใจด้วย พวกเธอมองผมอย่างสงสัยและซุบซิบกันอย่างแปลกใจ เมื่อการเรียนเริ่มขึ้น ผมก็รู้ว่ามีอะไรแปลกๆ ครูของเรา ครูแฟนนิ่ง เริ่มพูดถึงเทรนด์ความสวย การแต่งหน้า และเรื่องอื่นๆที่ผมไม่รู้จัก สาวๆตั้งใจฟังใคร่รู้ ส่วนผมก็เอาแต่คิดว่าผมหลงมาที่ไหนเนี่ย หลังเรียนจบคาบ ผมก็ถามผู้หญิงร่วมชั้นว่านี่โรงเรียนอะไร เธอดูแปลกใจ และบอกว่าเราอยู่ในคอร์สกูรูความงาม ผมไม่รู้ความหมายคำนั้นเลย เธอบอกว่าโรงเรียนนี้สอนเทรนด์แฟชั่น และจะแต่งสวยให้คนอื่นยังไง แต่ผมไม่ได้อยากเรียนอย่างนั้น ทำไมในโฆษณาไม่เห็นเขียนเอาไว้เลย เธอบอกว่ามันเขียนเต็มเว็บโรงเรียนเลยนะ ผมเลยเปิดทันทีและมันเขียนตัวเล็กๆ ผมรีบไปหาครูแฟนนิ่งทันที ผมบอกว่าตัวเองหลงมาที่นี่โดยบังเอิญ และอยากขอเงินคืน แต่ครูบอกว่าพวกเขาไม่มีนโยบายคืนเงิน ซึ่งเขียนเอาไว้บนเว็บของโรงเรียนด้วย ผมมีแต่ต้องเรียนต่อ หรือออกมามือเปล่า ผมรู้ตัวว่าซวยแล้ว ถ้าพ่อผมรู้เข้าว่าผมใช้เงินสูญเปล่า ผมงานเข้าแน่นอน ก็ผมเลยต้องเรียนต่อที่นั่น ก็เลยได้มาอยู่ในโรงเรียนวอลเกอร์ความงามแทน ปกติแล้วผมว่านั่นไม่ใช่งานสำหรับผู้ชายนะ เราเรียนการแต่งหน้าทำผม และถ่ายวิดีโอเรื่องวงการแฟชั่น ทุกอย่างเกินความเข้าใจของผมไปหมด อย่างเดียวในโรงเรียนที่ผมชอบคือมีสาวๆมากมายมาสนใจผม ผมสนิทกับสาวคนหนึ่งเลยด้วย แอลีน เธอมาจากครอบครัวที่รวยมาก และฝันจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านความงาม ผมเล่าเรื่องว่าตัวเองมาที่โรงเรียนโดยไม่ตั้งใจได้ยังไง และเธอขำอยู่นานมาก แอลีนบอกว่าเป็นความผิดพลาดที่ตลกที่สุดเลย เรานั่งด้วยกันในห้อง และเธออธิบายทุกอย่างที่ผมเข้าใจผิดในคาบของครูแฟนนิ่งให้ฟัง ผ่านไปสักพักคุณพ่อก็ถามว่าผมเรียนเป็นยังไงบ้าง ท่านอยากรู้ว่าเขาสอนอะไรบ้าง และชอบเรื่องอะไรในนั้น ผมนึกภาพออกเลยว่าถ้าพ่อรู้ความจริงจะเป็นยังไง ก็ผมเลยต้องโกหกว่าทุกอย่างโอเคและไม่นานจะได้เป็นร็อกเกอร์ชื่อดังแน่นอน ผมไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงดี เพราะผมห่วยจะตาย เมื่อผมเจอเพื่อนๆที่ถนน พวกเขาก็ถามเรื่องการเรียนเหมือนกัน ผมบอกว่าผมถ่ายวิดีโอกับรถเจ๋งๆและสาวสวยด้วย พวกเขาอยากดูผมเลยสัญญาว่าเดี๋ยวก็เห็น เวรกรรม ผมต้องรีบหาทางออกด่วน ดังนั้นวันถัดมาผมเลยวานสาวๆในห้องให้ช่วยหน่อย ผมอยากให้พวกเธอเล่นตามน้ำ โชคดีที่พวกเธอก็ตกลง สุดสัปดาห์ถัดมาพวกเราก็แซงถ่ายวิดีโอที่ถนน แอลีนยืนพิงรถหรู และเอากล้องตัวเท่มาด้วย มีสาวๆ2-3คนมาเป็นตัวประกอบด้วย แล้วเพื่อนผมก็มา เราทำเป็นถ่ายวิดีโอทำ vlog ผมพยายามทำเป็นคนเท่มากๆ คนที่มีรถหรูและมีสาวๆล้อมรอบ แต่ทว่าในตอนนั้น ผมก็รู้ตัวว่านี่มันงี่เง่ามากๆ พวกบล็อกเกอร์ต้องทำอะไรเห่ยๆแบบนี้เพื่ออวดรวยด้วยเหรอ แต่ยังไงเพื่อนๆก็ชอบที่ผมทำมากๆ พวกเขาเชื่อที่จัดฉากและบอกว่าผมเท่มาก หลังจากนั้นเพื่อนๆและพ่อก็เลิกจี้ถามผมไปสักพัก และตอนนั้นผมก็ตั้งใจเรียนที่โรงเรียนวอลเกอร์ความงาม เวลาผ่านไปผมก็โอเคขึ้น ผมเรียนรู้เรื่องเทรนด์สมัยใหม่และแยกการแต่งหน้าตอนเช้ากับตอนกลางคืนออก พวกเราเรียนเรื่องการแต่งหน้าหลายประเภท และจะใช้วิดีโอได้ยังไง สาวๆซ้อมแต่งหน้าให้กันต่อหน้ากล้อง วันหนึ่งเอลินจู่ๆก็ขอแต่งหน้าผมหน่อย อะไรนะ แน่นอนว่าผมปฏิเสธทันที เพราะดูสิ ผมเป็นผู้ชายนะ แต่ครูเฟนนิ่งก็บอกว่าจริงๆผู้ชายมาสอนแต่งหน้าได้ และสาธิตด้วยใบหน้าตัวเองเป็นเทรนด์ที่นิยมกันมากนะ เอลินก็เตือนด้วยว่าเธอช่วยผมถ่ายวิดีโอโชว์เพื่อน ก็ถึงตาผมช่วยเธอบ้างแล้ว ผมก็เลยตกลงและยอมทำตามที่เธอขอ และเอาจริงๆนะ ผมชอบอยู่นะ ผมรู้สึกว่าเธอใกล้มาก และสัมผัสของเธอนุ่มนวลแค่ไหน ผมสนุกกับการแต่งหน้าอยู่ชั่วโมงหนึ่ง และเมื่อเสร็จแล้วสาวๆก็อึ้งมาก ผมมองในกระจกและจำตัวเองแทบไม่ได้ ผมดูสวยมากๆเลย แน่นอนผมไม่อยากเห็นตัวเองแบบนี้ แต่เอลีนแต่งหน้าได้เก่งมากจริงๆ เป็นครั้งแรกเลยที่ผมสนใจสิ่งที่โรงเรียนที่สอน ผมเรียนเรื่อยๆ ผมก็รู้เทคนิคสกินแคร์ทั้งหมด แต่งหน้ายังไงให้ดี และคิดลุคใหม่ได้ด้วย ผมวาดรูปเก่ง และตอนนี้ทักษะนั้นก็ใช้เป็นประโยชน์ ผมแต่งหน้าเก่งกว่าสาวคนอื่นในห้อง นั่นทำให้แอลีนหัวเสียมากกว่าใครเลย ตอนนั้นเธอเป็นแฟนผมแล้วนะ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมผมแต่งได้เก่งกว่าเธอและสาวๆอื่นๆ แม้ผมจะเป็นผู้ชาย แต่ดูเหมือนว่าผมจะมีพรสวรรค์ ครูเฟนนิ่งชมผมอยู่บ่อยๆ และบอกว่าผมเป็นธรรมชาติมาก เพราะอย่างนั้นแฟนสาวกับผมเลยสร้าง channel ขึ้นมาแทบทันที แอลีนคิดสไตล์โดดเด่นให้กับวิดีโอใหม่ๆของเรา และบอกว่าเธอจะหาอุปกรณ์ที่จำเป็นมาให้และผมก็จะคิดลุคปังๆมาใช้ในวิดีโอแรก ผมรู้สึกมีไฟในสิ่งที่ตัวเองทำมาก แต่วันหนึ่งแผนของผมก็ล้มไม่เป็นท่า ผมเหลือเวลาเรียนอีกไม่กี่วัน และผมก็ตั้งตารอทำ channel ของตัวเองแล้ว จากนั้นเย็นวันหนึ่งพ่อก็เข้ามาหาผม และถามนี่อะไร เขาเอาคลิปที่เอลีนแต่งหน้าให้ผมครั้งแรก ผมรู้ตัวว่าความแตกแล้ว เลยจำเป็นต้องสารภาพทุกอย่างจนหมด ผมคิดว่าพ่อจะสนับสนุน แต่เขาเริ่มตวาดว่าผมใช้เงินเสียเปล่า และทำอะไรไม่เหมาะสมกับผู้ชายเลย พ่อผิดหวังในตัวแกมากโทบี้ ไม่คิดว่าแกจะเป็นแบบนี้ ท่านพูดด้วยความโกรธ พ่อบอกว่าจะเรียกสติผมและส่งผมไปเรียนโรงเรียนเตรียมทหาร ผมพยายามอธิบายว่าผมทำสิ่งที่เรียนได้ดีมากๆ แต่ท่านก็ไม่ยอมฟังและบอกให้ผมไปเก็บของ อย่างที่คุณคงเดาได้ เพื่อนผมคงเห็นวิดีโอบนอินเทอร์เน็ตนั่นเหมือนกัน เมื่อพวกเขาเห็นผมนอกบ้าน ทุกคนก็ชี้มาที่ผมและหัวเราะเยาะผม พวกเขาบอกว่าผมไม่ใช่ผู้ชายแล้ว และไม่ยอมเป็นเพื่อนกับผม คนเดียวที่อยู่กับผมและให้กำลังใจคือแฟนสาวเอลีน เธอบอกให้ผมช่างพวกเขาและไปทำในสิ่งที่ชอบ แต่ผมสงสัยขึ้นมา ถ้าพ่อกับเพื่อนคิดกับงานอดิเรกของผมแบบนี้ แล้วคนดูในอินเทอร์เน็ตจะว่ายังไงล่ะ คุณว่าผมควรทำในสิ่งที่ถนัดต่อไปไหม หรือผมควรไปเป็นทหารอย่างที่พ่ออยากให้เป็น บอกกันมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับ